คลิปนี้นะคะ หมอแจนจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ไปส่งถึงผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แรนดอม อาจจะเป็นข้อความข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ จิตวิญญาณตัวตนของคุณเชื่อมโยงคำตอบอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยสำหรับ คนที่เข้ามาติดตามนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ รับแต่พลังงาน ที่สะท้อนถึงตัวตนของคุณและคนของคุณอะขอดูพลังงานจิตวิญญาณที่สูงส่งของคุณหน่อยที่เชื่อมโยง connection กับคนของคุณนะคะอ่ะมาสิ ขอไพ่ห้าใบ จิตวิญญาณของคุณนะคะ อืม จิตวิญญาณที่สูงส่งของคุณ คุณกำลังรู้สึกว่าคุณนะคะ คุณกำลังรู้สึกว่าคุณเจอพลังงานคนที่เป็นคู่ของคุณ นะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็น soulmate twin flame หรืออะไรก็ได้ judgment สิ่งนี้คุณกำลังรู้สึกว่าเบื้องบนได้กำหนดมานะคะ ตามความเชื่อของคุณนะคะ คุณ คุณรู้สึกว่าคนนี้นะคะที่คุณพบเจอเขา เขาเป็นคู่ของคุณ คนที่รอคอยนะ แต่ความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็น energy ที่ต่างคนต่างหันหลังให้กัน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ต่างคนอาจจะอาจจะต่างเศร้าเสียใจนะคะ เคยผิดหวังกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณนะคะ หันมาโฟกัสนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณ พยายามจะอยู่ให้ได้นะคะ โดยการตัดสินใจนะคะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันเศร้าเสียใจ เราเดินหันหลังออกมาจากความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณพยายามจะโฟกัสที่ตัวตนของคุณเอง <coughs> เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ รักตัวเองมากๆนะคะ ในอดีต <coughs> คุณสองคนอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์มา นะอิทธิพลที่แฝงเร้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวตนของกันและกัน ความรักความสัมพันธ์จากที่คุณมองมันไม่สามารถไปได้นะคะ คุณเดินออกมาแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณรอคอยไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร คุณตัดสินใจแล้ว มันเหมือนเป็นวิบากกรรมแห่งความรักที่เข้ามา คนคนนี้เป็นวิบากกรรมหรือเป็นกรรมที่ทำให้คุณเจอเขาและคุณก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไม่สมหวังและไม่เศร้าเอ่อและทำให้คุณต้องรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเจอคนคนนี้เป็น energy ที่เศร้าเสียใจ ไม่มีการติดต่อสื่อสาร คุณกำลังรู้สึกว่าคุณโดนเล่นเกมในความรักในความสัมพันธ์ เขาไม่แสดงออกถึงความปรารถนาที่มีต่อคุณหรือหลบหลีกนะคะไม่ได้สนใจหันหลังให้คุณนะคะ คุณเครียดวิตกกังวลและเจ็บปวดเสียใจมีอีโก้อยู่ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์มันไม่มีความสุข คุณคิดว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยอยู่ได้ด้วยตนเองคนเดียวนะคะ ตอนนี้คุณกลับมารักตัวคุณนะคะ การตัดสินใจนี้นะคะ ได้ชัดเจนในฝั่งของคุณนะ โอเคนะคะ อันนี้เป็น energy จิตวิญญาณพลังงานของคุณนะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า พลังงานคนของคุณนะคะที่เชื่อมโยงมาคลิปนี้นะคะเป็นแรนดอมนะจิตวิญญาณของคนคนนั้นที่คุณเชื่อมโยงเชื่อมต่อนะคะจิตวิญญาณตัวตนที่สูงของเขานะคะ <coughs> นะคิดอะไรเชื่อมโยงอะไรเกี่ยวกับพลังงานความรักความสัมพันธ์ในที่คนคนนี้ได้เชื่อมโยงติดต่อสื่อสารกับคุณหรือรู้จักคุณนั่นเองนะคะจิตวิญญาณที่สูงส่งของเขานะคะ นะพลังงานบอกว่านะคะไพ่ The Star นะคะ Wheel of Fortune เจ็ดเหรียญ สอง สองถ้วยนะคะ The Fool นะคะ เขาบอกว่านะคะคนคนนี้อ่ะเดี๋ยวหมอขอไพ่อีกห้าใบนะคะ ขอพลังงานที่เชื่อมต่อนะคะคนคนนี้จิตวิญญาณที่สูงส่งของเขานะคะที่พบเจอคุณเป็นสถานการณ์อะไรยังไงขอไพ่นะคะ The Hierophant The Chariot พลังงานคนของคุณนะคะที่เชื่อมโยงเชื่อมต่อถึงคุณนะคะเขาบอกว่า มันเป็น energy ที่คนคนนี้นะคะได้เจอคุณนะคะเขากำลังรู้สึกว่าเหมือนเป็นโชคชะตาที่กำหนดนะคะทำให้เขาและคุณนะคะได้พบเจอกันนะคะมันเหมือนนะคะเขารู้สึกว่ามันเหมือนมีความหวังเขามองมาที่คุณนะคะเขาเห็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเห็น การเยียวยา healing จิตใจของคุณ นะ พลังงาน energy นี้คือคุณมีพลังงานที่ healing เยียวยาจิตใจผู้อื่นนะคะความสงบสุขความสุขสบายและ ความสบายใจนะคะเหมือนเป็นพลังงานที่เขากำลังรู้สึกว่ามองมาที่คุณว่าคนคนนี้ใช่ไหมที่จะเป็นความหวังครั้งใหม่หรือ เอ่อสิ่งที่เขาเคยมีบาดแผลเป็นคุณใช่ไหมที่เข้ามาเยียวยาจิตใจให้เขานะคะที่ทำเป็นโชคชะตาใช่ไหมที่ทำให้เขาและคุณได้พบเจอกันนะคะคนคนนี้แค่มองนะแค่มองแล้วก็จ้องดูคุณไม่ได้ทำอะไรนะคะในความสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ แต่เขารู้สึกว่านะคะเป็นคนที่เขาอะนะคะรอคอยเมื่อเขาเจอหน้าคุณนะคะเจอหน้านะเมื่อเขาเห็นหน้าคุณคุณเห็นหน้าเขาเขารู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะเขามั่นใจเขารู้สึกเช่นนั้น แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่นะคะตัวตนของเขาอาจจะคิดว่าเขานะคะ ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นหรือเขาอาจจะรู้สึกว่ารักอิสระนะหรือโสดหรือไม่มานานเขาก็เลยต้องการเขาเรียกว่า เป็นเป็นเป็นความโสดเป็นความอิสระเป็นความสบายใจมากกว่าก็เลยไม่ได้ทำอะไรนะคะในความรักในความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆนะคะเขานะคะก็รอดูสถานการณ์นะคะเขาพยายามนะเขาพยายามจะเอ่อไม่นึกถึงคุณนะคะ กำลังจะพยายามไม่ใช้เอ่อไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาไม่เชื่อเรื่องความรู้สึกนะคะเนื้อคู่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะปล่อยนะไม่ทำอะไรเลยจะปล่อยความรู้สึกของตัวเองให้เป็นอิสระนะคะเขาพยายามตัดใจเขาพยายามใช้เหตุและผลนะคะในการที่จะโฟกัสที่งานนะคะเวลาผ่านไปเขาจะทำงานให้หนักเขาจะทำงานมุ่งมั่นทำงานทำงานนะคะและเขาก็คิดว่านะคะ ตัวตนของเขานะสิ่งสิ่งที่เขา เป็นอยู่นะคะสิ่งที่เขาเป็นอยู่นี้ไม่สามารถทำให้เขามีความรักหรือแสดงอะไรได้เลยนะคะเป็นไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะ King of Wands เอ่อ The Hierophant The Chariot นะคะแล้วก็ King of Pentacles นะคะเป็น Energy เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะคะไม่สามารถนะคะไม่สามารถนะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเขาเขาไม่สามารถ action ได้อาจจะเกี่ยวกับงานตัวตนของเขาสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะสถานการณ์ไม่ได้เหมาะสมให้เขาทำสิ่งนั้นเหมือนตามที่ใจใจเขานะคะปรารถนาใจเขาต้องการนะคะเขาไม่สามารถทำได้เลยนะคะมีความอดทนอยู่ตรงนั้นแต่มันยังมีความเอ่อมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ อืมนะคะในความรู้สึกหมอขอดูใต้สำรับนะคะพลังงาน energy นะคะใต้สำรับคือ the world นะคะเขาบอกว่าเขานะความรู้สึกของเขาจริงๆเนี่ยนะคะเขาคิดว่าเขาเนี่ยช่างโชคดีเหลือเกินนะคะ ที่ที่เขาอะได้พบเจอคนอย่างคุณนะคะคุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยแต่ตัวเขานะคะยังไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือตัวตนหน้าที่การงานของเขาที่เป็นอยู่เขาไม่สามารถนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อเลือกเลือกเลือกคุณหรือจะ action หรือจะให้คุณมาเป็นความรักเขาได้ในตอนนี้ตอนนี้สถานการณ์นะคะไม่เป็นใจนะคะไม่เป็นใจให้เขาทำอะไรเลยนะคะเขาเลือกงานและเลือกตัวตนของเขามากกว่าที่จะเลือกเริ่มต้นพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะจิตวิญญาณเขาบอกว่าเขามุ่งมั่นเรื่องความมั่นคงหรือนะคะมากกว่าความรู้สึกของเขาเขาเลือกงานเลือกตัวตนของเขาเลือกที่จะหยุดนิ่งนะเลือกที่จะนะคะ จิตใจใน energy ข้างในมีความรู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวอะไรต่างๆในความรู้สึกที่มีต่อคุณที่มันรู้สึกเชื่อมโยงกันนะพลังงานไพ่ The World ก็คือเป็นคนเหมือนที่เขารอคอยนั่นแหละแต่ตอนนี้นะคะ King of Pentacles เขาคิดเรื่องความมั่นคงความมั่งคั่งของเขาและนะการแค่มองรอสถานการณ์นะคะตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะเขาพยายามตัดใจหรือตัดความรู้สึกนะคะที่ไม่ให้ต้องการตรงนั้นนะคะเขาไม่สามารถ จะทำอะไรกับคุณได้นะสถานการณ์ตอนนี้ King of Pentacles เขาทำอะไรไม่ได้นะคะเขาเลือกงานเลือกตัวตนสิ่งที่เขามีอยู่หรืองานที่เขาสร้างมานะอาจจะเป็นความเชื่อความนับถือหรือการมีชื่อเสียงหรืออะไรในตัวตนของเขาเขาก็เลยต้องนิ่งไม่สามารถทำอะไรได้เขาต้องการเงินทองความคนชื่อเสียงของเขาเองและก็ตัวตนของเขาสิ่งที่เขาเป็นอยู่สิ่งที่เขามีอยู่เขาไม่อยากจะสูญเสียมันไปนะ King of Pentacles คือเขานึกถึงความมั่นคงทางการเงินของเขามากๆเลยนะคะอันนี้เป็น energy อย่างนี้ที่จิตวิญญาณเขาบอก ตามหลักนะด้วยเหตุและผลด้วยสติปัญญาที่เขาคิดนะเขาคิดว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเขาก็จะทำงานนั้นเขาก็จะเป็นสิ่งนั้นนะคะเขาจะไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกเหมือนว่าเขารู้สึกถึงคุณหรือเขาคิดถึงคุณเขาอยากมาหาคุณหรือเขาอยากเจอคุณเขาก็จะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ The Chariot คือเป็นคนที่เขาจะอดทนนะเขาอดทนอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ที่เขาอยู่เขาจะไม่เลือกทำอะไรเลยทั้งหมดนะคะเขาคิดด้วยสติปัญญาคือการตัดสินใจคือด้วยเหตุและผลเขาจะไม่ใช้หัวใจนำทางความรักของเขาเขาอยากร่ำรวยเขาอยากมีชื่อเสียงตัวตนสิ่งที่เขามีนี้เขาคิดว่ามันน่าจะเพียงพอแล้วนะคะเขาไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่อยากจะคิดว่าเออความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันยังเขายังจะไม่ทำอะไรนะคะมันเหมือนเขาใช้สติปัญญาไต่ตองหรือการวางแผนการว่าถ้าสถานการณ์โชคชะตาจะทำให้คุณและเขาได้รักกันเขาจะอยู่เฉยๆเขาไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเขาคิดสิ่งนี้คนคนนี้นะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะนะคะพลังงานนี้คลิปเป็นแบบแรนดอมนะคะคนคนนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะไม่ทำอะไรเลยและเขาคิดว่าเขาทำงานและหาเงินและตัวตนที่เขามีที่เขาสร้างมาถ้าเขาจะเลือกระหว่างความรักหรือการที่มีคุณแล้วสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี้ต้องตัดออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเลือกที่จะหยุดนิ่งและไม่ทำอะไรเลยเลือกตัวเขาเองเลือกชื่อเสียงเงินทองหรือหน้าที่การงานของเขาคนอื่นที่นับหน้าถือตาเขาหรือเงินทองของเขาเขาเลือกสิ่งนั้นมากกว่านะคะอันนี้เป็น energy ที่พลังงานที่ส่งมาเชื่อมโยง connection คุณและคนของคุณคลิปนี้เป็น random นะคะจะประมาณนี้มีพลังงานชาวราศีอะไรบ้างที่หมอแจนจะบอกคุณนะคะราศีกุมราศีพฤษภราศีกรกฎประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ